หลังจากพี่น้องนะครับเบิ่งบั้งฟืนบั้งไฟนะครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง มากินเนื้องัวทั้งพี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นสิมีเนื้องัวคอยบริการพี่น้องนะครับ แซ่บๆ นะครับ นี่คือเนื้องัวนะครับ หลังฐานเพิ่นว่านะครับ นี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพวกเครื่องนอกเครื่องในนะครับ บ่ว่าสิเป็นขายเป็นถุงบ่เจ๊ ถุงโลละ 300 พี่น้องนะครับ แวะเวียนมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยากได้เนื้องัวแซ่บๆ นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นเนื้องัวใหม่ๆ เลยเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องหลังจากมาเที่ยวบุญบั้งไฟแล้วพี่น้องนะครับ มาเลือกเบิ่งได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นเครื่องในเด้อพี่น้องนะครับ สิเป็นเครื่องใน บ่ว่าสิเป็นพวกเนื้อสวยๆ เนื้อสันงามๆ พี่น้องนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดก้อย เฮ็ดต้ม เฮ็ดลาบให้เลย ต้มมีบ่ ต้มคือสิบ่มีเนาะ
บ่มีค่ะ มีก้อย
เนี่ย มีแต่ก้อย มีแต่ก้อยกับซอยจุ๊เด้พี่น้อง นี่นะครับ กับส้มเด้เนาะ ส้มนะครับ ไปกระปุกจักบาทนะครับ
100 หนึ่งค่ะ
เนี่ยนะครับ สิเป็นกระปุกละ 100 เด้พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นชุด เพิ่นสิเฮ็ดแจ่วขมๆ ให้เลยพี่น้องนะครับ สิเป็นเพี้ยเป็นบีนะครับ ชุดละ 100 ละ 100 โลละ 300 เนาะคุณนายเนาะ นี่นะครับ
195 คะแนน
เนี่ยนะครับ สิเป็นเนื้องัวหลังฐานนะครับ พี่น้อง ตามที่พี่น้องผู้ใดหมานนะครับ ผู้ใดหมานก็แวะเวียนมาทางพี้นะครับ กินเนื้องัวแซ่บๆ ทางพี้นะครับ นี่นะครับ หิวข้าวหิวน้ำนะครับ กินข้าวบ่ค่อยลงท้องลงไส้พี่น้องมาทางพี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ สิเป็นเนื้องัวงามๆ เลยเด้พี่น้องนะครับ นี่คือนะครับ เนื้องัวหลังฐานพี่น้องนะครับ สิไป กะว่าสิไปทุกงานเลยบ่แม่ค้าครับ ไปทุกงาน แล้วก็บ่ว่าสิเป็นช่วงประเพณีก็ไปคือกันแม่นบ่ นี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นประเพณี บ่ว่าสิเป็นสนามใดพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เพิ่นสิมีจังซี่เลยเด้พี่น้องนะครับ สิเป็นเฮ็ดส้มให้พร้อม ผู้ใดบ่มักของดิบ กินส้มก็ได้นะครับ เป็นส้มนะครับ นี่เพิ่นสิมีเป็นข้าวคั่วเด้พี่น้อง สิเป็นข้าวคั่วป่นมาเองนะครับ สิเป็นบักพริกป่นมาเองนะครับ เนี่ย แม้กระทั่งบีนะครับ ผู้ใดขมแปรตายก็เมาเลยพี่น้องนะครับ กะว่าเนี่ยนะครับ ขมประเภทว่ากินลงไปเอารถรีเฟอร์มารับเลยก็ได้นะครับ ความขมพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้องัวนะครับ ใหม่ๆ เลยเด้พี่น้องนะครับ เต้นดุบๆ ดุบๆ เลยพี่น้องเนี่ยนะครับ สิเป็นเนื้องัวใหม่ๆ นะครับ นี่คือเนื้องัวใหม่ๆ นะครับ สนใจมาพี่น้องนะครับ หลังจากเมื่อยนะครับ หลังฐานนะพี่น้องเด้อนะครับ ผมเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ที่สนามนะครับ บ้านสังแป้นสเตเดียมพี่น้องนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับ นี่คือเนื้องัวนะครับ เนื้องัวหลังฐานนะพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้อง แวะเวียนมาทางพี้นะครับ หิวข้าวหิวน้ำนะครับ อย่าสิปล่อยให้ท้องเจ้าของลำบากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แวะเวียนมาทางพี้เลยพี่น้องนะครับ เนื้องัวหลังฐานพี่น้อง
เอาคุณครับ ไอ้ใช้เวลาต่อ
โลละ 300 เด้อพี่น้อง นี่บ่ 300 อันน่ะ นี่นะครับ ถุงบักทอโพ่นนี่นะครับ 300 ป๋านะครับ เนื้องัวแซ่บๆ นะครับ นี่นะครับ ผู้ใดหมานก็มาทางพี้เลยพี่น้องนะครับ แวะเวียนเลยนะครับ
ทางผู้จัดคิวนะครับ น้องคุณครูนี่บ่เข้า